ชีวิตในเดือนกรกฎาคมของชาวราศีมังกรนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่า มาเริ่มที่การงานนะคะ Oh my god <laughs> Ten of Swords โอเค Three of Pentacles นะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะ Five of Swords โอ้โห จังหวะนี้นะคะ ชาวราศีมังกรเดือนตัวของเดือนกรกฎาคมนี้ ชาวราศีมังกรอาจจะเจอศึกหนักอยู่เหมือนกันนะ Ten of Swords อะค่ะอาจจะมีความเหนื่อยล้านะคะ คนเรื่องบางเรื่องเนี่ยอาจจะตัดจบนะคะ หรือว่าโปรเจกต์ต่างๆมองในแง่ดีก็คือโปรเจกต์บางโปรเจกต์ก็จะจบลงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในแง่ร้ายเนี่ยนั่นหมายความว่ามันอาจจะเป็นลักษณะของการหมด passion นะคะ กับงานที่ทำหรือว่าค่อนข้างเหนื่อยหนัก หรือว่าระวังทำงานจนปวดหลังนะคะ ระวังทำงานจนเหนื่อยแหกนะคะ Three of Pentacles นะคะ การงานของคุณเนี่ยจะมีการประสานงานที่ดีค่ะ Three of Pentacles ผลงานออกจากผลงานเนี่ยเหมือนกับ เป็นที่ประจักษ์หรือ present งานต่างๆ ผลงานออกมาดี แต่สิ่งที่ไพ่บอกนะคะ Five of Swords เนี่ย จริงๆแล้วอะเรื่องงานนะคะ คุณทำอยู่ แต่ว่าคนที่เคยช่วยเหลือ support สนับสนุน บางคนเนี่ยลูกค้าหาย บางคนเนี่ยจะเหมือนกับเพื่อนในทีมหาย หลายคนที่ทำงานเป็น ตัวของ พนักงานประจำเนาะจะเป็นลักษณะของการที่เพื่อนร่วมงานหายไปแล้วบริษัทยังไม่มีใครเข้ามานะคะ ช่วยเหลือ support ตรงนั้นนี้นะคะ แต่ข้อคนที่เป็นเจ้าของกิจการอะตันเคยเจอใบเนี้ยคือมากสุดก็คือการถอนหุ้นนะคะ หรือว่าคนที่ช่วยหายไปมีลูกน้องลูกน้องหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เราเหนื่อยมากๆนะคะสำหรับสัปดาห์ในเรื่องของเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ แต่สิ่งที่ไพ่บอกนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณค่ะ อยากให้คุณเชื่อมั่นนะคะ ว่าตัวคุณทำได้นะคะ Nine of Wands เนี่ยชีวิตจะก้าวหน้าก้าวกระโดดวันหนึ่งที่แบบเราไม่มีคนช่วยแล้วเราทำได้เนี่ย คุณจะต้องมั่นใจในตัวเองมากๆค่ะ ว่าคุณศักยภาพของคุณอะเพียงพอนะคะ สิ่งที่คุณทำมานะคะ จะออกดอกออกผลอยู่นะคะ แต่ว่าอะไรที่เหนื่อยอย่าเหนื่อยอย่าสิ่งที่ระวังคือแบบอย่าเหนื่อยจนแบบทำงานจนเหนื่อยจนไม่สบายอะค่ะเราก็ลองดู หรือบางคนเนี่ยตัว Ten of Swords บางคนอาจจะเลือกตัดจบบางธุรกิจหรือ Product บางอันที่แบบเอออันนี้ฉันไม่ขายแล้ว หรือว่าไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะค่ะ แต่อยากให้เชื่อว่าตัวเองศักยภาพของตัวเองทำได้เนาะเรามาดูกันในเรื่องของการเงินเดือนกรกฎาคมเป็นยังไงบ้าง Hermit โอ้ Four of Wands นะคะ Queen of Cup เรื่องของการเงินนะคะ เดือนนี้เนี่ยไม่ถือว่าขัดสนนะ ถือว่าเป็นจังหวะที่คุณได้เรียนรู้เรื่องการเงินอะไรเพิ่มเติม มีความมั่นคงในตัวเอง แล้วก็ Queen of Cup ขึ้นมาเนี่ยค่ะ น่าจะใช้เงินไปกับการดูแล support คนรอบข้างนะคะ แนะนำอะไรเรื่องการเงิน Nine of Pentacles นะคะ Ten of Cup โอ้ใช้เงินเยอะนะคะ <laughs> ใช้เงินเยอะใช้เงินเปลืองพอสมควร Nine of Pentacles เนี่ยจริงๆอาจจะต้องระวังสิ่งเมื่อกี้เราถามว่าระวังอะไรเนาะ Nine of Pentacles เป็นการใช้เงินเกินตัว บางครั้งอะค่ะเราอยาก support ครอบครัวนะคะ ลูกอยากเรียนอะไรเรียน <laughs> ก็ตัวเองอยากทำอะไรทำนะคะ ซื้อของอะไรฟุ่มเฟือย ซึ่งถามว่าเรามีตังค์ใช้ข้อดีคือ Nine of Pentacles เนี่ยแปลว่าเรามีตังค์ใช้เรามีตังค์พาลูกไปคาเฟ่ไปทำนู่นทำนี่ต่างๆค่ะ ไปเรียนพิเศษต่างๆได้นะคะ แต่ว่าต้องระวังไว้นิดนึงนะ Pentacle บางครั้งมันเป็นเรื่องของการ เกินตัวบางครั้งอ่ะสมมตินะแบบเหมือนกับของใช้บางอย่างเนี่ยค่ะ เราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กระเป๋าแบรนด์ดังขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าเราใช้อันที่มันถูกลงก็ได้ หรือว่าร้านอาหารอย่างเงี้ยจริงๆมันไม่ได้แปลว่าแบบไปกินร้านอาหารดีๆไม่ได้นะ แต่มันไม่ควรจะเป็นทุกวัน <laughs> อันนี้พูดถึงตัวเองเหมือนกันนะ แล้วก็ Ten of Cups ขึ้นมาเนาะ ก็จะเป็นลักษณะของการที่ support ครอบครัว ชีวิตครอบครัวมีความ happy ดีค่ะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยน่าจะใช้กับครอบครัวเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็บางคนอาจจะใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายบ้าง แต่ก็อย่างที่บอกว่าอย่าใช้เงินเกินตัวเนาะ ก็ เอ็นดูเขาอย่าให้เอ็นเราขาด อย่า support จนแบบเรามาเสียใจทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บริหารเรื่องของการเงินดีๆค่ะ ถัดไปนะคะ เรื่องของความรักคนโสดเป็นยังไงบ้างราศีมังกร อุ้ย Five of Pentacles น้อยใจโชคชะตาอยู่เหรอคะSeven of Wands แล้วก็ Ten of Wands คนโสดเดือนนี้ยังไม่มีดวงกับเรื่องของความรักเนาะ มันเหมือนงานยุ่งมาก มันก็ลิงก์กันอะเมื่อกี้งานยุ่งมาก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 จริงๆอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าชีวิตมีแต่อุปสรรคปัญหาหรือว่าช่วงนี้นะคะก็ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองกลับมารักตัวเองก่อนค่ะ ตอนนี้โหมงานหนักเนาะคือถ้าจะมีความรักอะคือช่วงนี้อาจจะยังไม่เหมาะนะคะ อาจจะเป็นจังหวะที่แบบมีหลายอย่างที่ต้องบริหารจัดการไปโฟกัสเรื่องงานค่ะ เพราะว่างานของคุณเนี่ย Ten of Wands เนี่ยแปลว่าอีกนิดนึงเขาจะสำเร็จแล้วนะ วันนี้ค่ะถ้าแบบไม่มีใครเหลืออยู่เนาะเราอาจจะพอจบเรื่องนี้มีคนเข้ามาเนี่ยกลายเป็นว่าเราเองอาจจะกลายเป็นเอาหัวหน้างานก็ได้นะ เพราะว่าไม่มีใครแล้วเนาะอาจจะเป็นจังหวะที่ดีในการแบบว่าเรียนรู้เพื่อเติบโตไปอีกระดับหนึ่งหรือว่าไปทุ่มกับเรื่องงานอยู่ ฉะนั้นคนโสดไว้ก่อนนะสำหรับคนมีคู่ค่ะโอ้ Ten โอ้ <laughs> Death ขึ้นมาเลย Emperor นะคะ แล้วก็ Three of Cups นะคะ The Moon อีกใบหนึ่ง โอเค Nine of Wands ในช่วงของคนมีคู่นะตันมองว่าอย่างนี้ มันเป็นลักษณะของการที่ ตัดจบ ใครที่ไม่ใช่ก็ตัดออก แต่ว่าบางครั้งอะค่ะ ถ้ามองในแง่ดี มันก็จะเป็นไพ่อื่นอะเดทขึ้นมาใบเดียวค่ะ มองในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าจะแปลตรงๆเลย บางคนอาจจะเลิกลา แต่การเลิกลาเนี้ยทำให้คุณอะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น มันไม่ได้เป็นเรื่องร้ายเพราะว่าสุดท้ายคุณ happy คืออาจจะเป็นคนที่อยากเลิกกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ หรือในอีกมุมนึงค่ะ ถ้าคนที่แบบความสัมพันธ์มาในทิศทางที่ดี แปลว่าจะตัดจบบางปัญหา หรือมีการเคลียร์ปัญหาซึ่งกันและกัน มีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้น พูดกัน แล้วก็มีโอกาสในการที่แบบ ความสัมพันธ์อ่ะมันจะแบบดีขึ้นได้นะคะ The Moon ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงความระแวงนะคะ สงสัยนะคะในความสัมพันธ์นะคะ แนะนำอะไรให้สำหรับคนมีคู่ดีกว่าเนาะ Eight of Cups นะคะ ถ้าเบื่อเนาะลองไปเที่ยวดูนะคะ Ace of Pentacles Eight of Swords ค่ะโทษค่ะ แล้วก็ Six of Wands ความรักยังไปได้ค่ะ ขอให้แบบเคลียร์เรื่องที่เราเบื่อหน่ายเนาะตัดจบเรื่องเก่าๆ แล้วก็ถ้าเหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองไปพักดูนะคะ หรือบางคนเนี่ยห่างแป๊บนึง หรือว่าแบบไม่ต้องตอบแบบแชทรีบตอบอะไรขนาดนั้นก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ ความสัมพันธ์กลับมาในทิศทางที่ดีได้ค่ะ ขอให้แบบว่าพาตัวเองออกไปเที่ยวหรือว่าออกไปเดทกันบ้างนะคะอันนี้อาจจะเป็น Eight of Cups มันจะเป็นทางไกลต่างประเทศก็ได้ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ ต่างจังหวัดนะคะ ก็จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณ หรือบางคนเนี่ยห่างไป business trip อะไรเงี้ยก็ห่างกันพักหนึ่งพอกลับมาก็จะคิดถึงกันแหละค่ะ ถัดไปนะคะในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนดีกว่าเนาะ อ๋อโอเค เดือนนี้มีโอกาสเนาะบางคนเนี่ยคือคนที่ ยิ่งใครเป็นรักทางไกลแล้วเป็นรักความสัมพันธ์ที่แบบไม่ชัดเจนนะเวลาเนี้ยมันมีโอกาสที่จะมงลงได้นะ มีโอกาสแบบคบกันเป็นแฟนได้ แล้วก็มีโอกาสไปเที่ยวด้วยกันได้ด้วยค่ะ หรือนะคะแบบพัฒนาความสัมพันธ์จากการที่เป็นแบบคนที่เป็นคนคุยพัฒนาไปเป็นลักษณะของครอบครัวกันได้ บางคนเนี่ยอาจจะมีทริปไปเที่ยวหรือว่าบอกรักกันในทริปไปเที่ยวนะคะ ขอเป็นแฟนกันในทริปไปเที่ยวก็เป็นไปได้ ถัดไปนะคะ เรื่องของสุขภาพแนะนำอะไรระวังอะไรคะ The Moon ความเครียด <laughs> โอ้ Seven of Swords นะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองหรือเปล่านะคะ The Empress 1เครียด 2การดูแลตัวเองน้อยลง 3อ้วนนะคะ หรือว่าบางคนอาจถ้าแปลในทิศทางที่ดี The Empress อาจจะเป็นว่า ระวังในเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับ ขึ้น Seven of Swords ด้วยต้องระวังพวกตั้งครรภ์นอกมดลูกก็ได้ค่ะ หรือว่าความเครียดวิตกกังวลฮอร์โมนอาจจะทำให้เราแปรปรวนนะคะ ลักษณะนั้นได้หรือว่าบางคนอาจจะมีสิทธิ์ในการตั้งครรภ์นะคะ ถ้าใครไม่ได้มีแผนจะมีน้องก็ป้องกันไว้นะคะ จะเป็นทางที่ดีที่สุดสำหรับคุณค่ะ ใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลค่ะ ส่วนใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อที่ Line Official เขา Line @tarotbyluktan ได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ